วันนี้ทีมข่าวประเด็นเด่นสุดสัปดาห์นะคะอยู่ภายในงานครบรอบ 5 ปีรายการประเด็นเด่นสุดสัปดาห์ค่ะในวันนี้นะคะมีแขกผู้มีเกียรติเดินทางเข้ามาแสดงความยินดีเป็นจำนวนมากบรรยากาศภายในงานจะเป็นอย่างไรไปติดตามกันค่ะ
การจัดงานครบรอบ 5 ปีประเด็นเด่นสุดสัปดาห์ที่ออกอากาศทางสถานีโทรทัศน์กองทัพบกช่อง 5 มีผู้มาแสดงความยินดีในความสำเร็จกันจำนวนมากโดยมีพลตรีวีรพลรักเขตการและคุณธีรพรแสงเดชผู้อำนวยการผลิตกล่าวรายงานว่าประเด็นเด่นสุดสัปดาห์เป็นรายการข่าวสารที่มุ่งเน้นนำเสนอข่าวสารไปสู่ท่านผู้ชมเชิงสร้างสรรค์ครบทุกอรรถรสทุกแวดวงที่เกิดขึ้นโดยประเด็นเด่นสุดสัปดาห์ยังมีการนำเสนอสรุปข่าวเด่นในรอบสัปดาห์ที่เต็มไปด้วยข้อเท็จจริงและสาระของข่าวอันเป็นประโยชน์ต่อผู้ชมในรูปแบบใหม่ที่เน้นความตรงไปตรงมาและเป็นเรื่องที่ทุกท่านจะต้องรู้ทันข่าวเด่นรู้ทันเหตุการณ์สำคัญและรู้ทันความเคลื่อนไหวที่อยู่ในกระแสและเกิดขึ้นในเวลาปัจจุบันจึงได้จัดงานครบรอบ 5 ปีประเด็นเด่นสุดสัปดาห์ขึ้นโดยมีวัตถุประสงค์เพื่อขอบคุณผู้สนับสนุนเวลาข่าวประเด็นเด่นด้วยดีตลอดมา
เรียนหม่อมหลวงปนัดดา ดิศกุล อดีตรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรี เลขาธิการมูลนิธิศรีสว่างควัฒน์ในพระอุปถัมภ์สมเด็จพระเจ้าน้องนางเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารี กรมพระศรีสว่างควัฒน์วรขัตติยราชนารีกรรมาธิการวิสามัญผู้ทรงคุณวุฒิการพิทักษ์และเทิดทูนสถาบันพระมหากษัตริย์วุฒิสภาแขกผู้มีเกียรติและสื่อมวลชนที่เคารพทุกท่าน ผมพลตรีวีรพล รักเขตการและคุณธีรพรแสงเดชผู้อำนวยการผลิตรายการประเด็นเด่นสุดสัปดาห์ ขอขอบพระคุณท่านหม่อมหลวงปนัดดา ดิศกุลเป็นอย่างสูงที่ได้กรุณาให้เกียรติมาเป็นประธาน
หม่อมหลวงปนัดดา ดิศกุลอดีตรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีเลขาธิการมูลนิธิศรีสว่างควัฒน์ในพระอุปถัมภ์สมเด็จพระเจ้าน้องนางเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารีกรมพระศรีสว่างควัฒน์วรขัตติยราชนารีกรรมาธิการวิสามัญผู้ทรงคุณวุฒิการพิทักษ์และเทิดทูนสถาบันพระมหากษัตริย์วุฒิสภาเป็นประธานกล่าวเปิดงานว่า
ท่านแขกผู้มีเกียรติที่ร่วมอยู่ในงานวันนี้คงจะคิดเห็นเหมือนกับกระผม รวมทั้งท่านที่ปรึกษาของททบ.5 ด้วย ว่าทำไมรายการนี้จึงได้รับความนิยมคือเรตติ้ง สูงทีเดียวคนชื่นชอบกันชมกัน เพราะทำให้ หลายๆกิจกรรมซึ่งเกิดขึ้นทั่วบ้านทั่วเมือง หากรายการข่าว ที่นำเสนอนี้ไม่ไปบันทึกเทปเข้าหรือว่าไปทำข่าวเข้าเราก็คงจะไม่ทราบ ว่ามีอะไรเกิดขึ้นบ้างที่ทำให้ประเทศไทย เชิดหน้าชูตาแล้วก็เป็นที่ยอมรับนับถือจากผู้ที่บริโภคข่าวสารต่างๆที่จะยังประโยชน์ให้กับท่านผู้บริโภค และครอบครัวเป็นอย่างมาก ผมขอแสดงความชื่นชมยินดีกับท่านในเรื่องที่ ท่านได้ทำให้เกิดความสำเร็จแล้วก็ ผมเข้าใจไปว่าผมพูดไปนี้ท่านคงจะฉายข่าวไปด้วย ก็อยากจะให้ท่านได้เห็น ว่าสิ่งที่ ท่านเจ้าของโปรเจกต์นี้ได้ทำไป ด้วยความตั้งอกตั้งใจ ด้วยความมีวิริยภาพ ด้วยความมุ่งมั่นที่จะให้เป็น สารถาของข่าวที่มีคุณภาพ แล้วผู้ที่รับชม ได้รับความรู้ พร้อมกับความสำราญใจ ไปพร้อมกัน ขอให้รายการท่านประสบความสำเร็จยิ่งยิ่งขึ้นไปเพราะนี่ก็เพิ่งผ่านมาเพียงไม่กี่ปี คิดว่ารายการท่านจะเกิดความยั่งยืนแล้วก็เป็นที่นิยมชมชอบของพี่น้องประชาชนชาวไทย ถ้าเป็นไปได้อีกหน่อยท่านอาจจะทำเป็น คำแปล ภาษาอังกฤษ เพื่อให้ชาวต่างชาติได้เกิดความรู้ความเข้าใจพร้อมกันไปด้วยก็จะดีมาก ขอกราบขอบคุณทุกท่านอีกครั้งหนึ่งครับ
ภายในงานก็ได้มีแขกผู้มีเกียรติเกือบทุกวงการเดินทางมาร่วมงานจำนวนมาก และศิลปิน สื่อมวลชน และในโอกาสนี้ยังมีการมอบโล่ประกาศเกียรติคุณผู้ทำประโยชน์ต่อสังคมและประเทศชาติดังนี้ ดร.อดิศรชัยคุปต์ รองอัยการสูงสุด ศาสตราจารย์ ดร.บังอร เบญจาธิกุล อธิการบดีมหาวิทยาลัยกรุงเทพธนบุรี นายพิสิทธิ์มิตรเกื้อกูล นายกสมาคมกีฬาเครื่องบินจำลองและวิทยุบังคับ ร้อยตำรวจตรีวิรัตโตอิม นายกเทศมนตรีตำบลท่าน้ำอ้อยม่วงหัก จังหวัดนครสวรรค์ คุณขวัญจิตยั่งยืน กรรมการผู้จัดการบริษัท KP Food จำกัด เรืออากาศตรีหญิงพานิพักษ์วงศ์พัฒนากิจ หรือน้องเทนนิส จากนั้นก็เป็นการแสดงจากศิลปิน ดารา นักร้องรับเชิญ ได้สลับกันขึ้นร้องเพลงบนเวที อาทิ น้องป่านปานชีวา สัญญาพรนารายณ์ ฟิลกิติกร สร้างความสุขให้กับแขกผู้มีเกียรติที่มาร่วมงาน